สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีสวัสดี เอฟ ซี สู่ทุกคนเด้อพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอันเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ๊อบบี้ได้หน่อไม้มาเนาะพี่น้องบ๊อบบี้
ลองแย่งให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งหาอัน
บ๊อบบี้ไปหาหน่อไม้เดี๋ยววันนั้นสิเอาเขากล่องเข้ามาไกลๆกัน
โอเคมาขอสิซื้อกล่องให้ก่อนจ้ะ
มันหอม
ใช่เนาะเจ้า
บ๊อบบ๊อบบี้ไปหาหน่อไม้มาพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งในช่อง
สบายดีเด้อพี่น้อง
สาวบ๊อบบี้ผู้เด้อบ๊อบบี้สายลุย
วันนี้ฮะสิมาเฮ็ดกินแดงพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวสิว่าแกงหน่อไม้กินแลง
อันนั้นปีใหม่กับสาวสก้อยบ่อยู่เพิ่นไปปักเสพี่น้องเอ้ย
ออกใส่เนาะ
เออถกใส่ได้ด้วยถอก
นี่พี่น้องหน่อไม้หลายเติบ
หน่อไม้บ่บีไปหา ปาด เอาเอาขาวเบือออกนะ เอาจองอยู่รุม วันนี้ฮันสิมาแกงหน่อไม้กินเนาะพี่น้อง ใส่ฟืนเด้อพี่น้องมันจังทันใจ
ได้หลายเนาะบ๊อบบี้
แม่นบ่บีไปหามีแต่หน่อมันพี่น้อง
ไปหายามได้ก็ได้พี่น้องเอ้ยบ๊อบบี้ไป
ก็จะเอาไปก่อน
ได้พอได้แกงหั่นนะ
แม่น แต่พอได้แกงข้นเลยเด้อป๊าดน่ากินอีหลีบักนี่
อ่า คันมีเห็ดมีหยังใส่นี่แฮ่งสิแซ่บเลยพี่น้อง
เออผักอิหยังก็บ่มีพอเสร็จ
แต่มันบ่มีผักบ่มีอิหยังมื้อนี้
เอาน่ะใส่อัน ปลาแดกเป็นนัว ตักบักพริกใส่ในคุกค่ะ
ปลาแดก
ปลาแดกจะ ใส่
ปลาแดกกระปุกเหรอบ่
ปลาแดกอันนี้
นี่
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อ มาแกงอันนี้กินได้พี่น้อง ใส่หน่อยใส่น้ำตาลนิดนึง เอาอยากใส่สลัดก็ใส่
ให้กูแกงบ่นี่โด
เออ
ว้า
<laughs> ว่าเนี่ย
บ๊อบบี้ใส่น้องอันแกงหน่อไม้
ได้อยู่หรอ
กินได้บ่บัดนี้
ใส่ปลาแดกใส่ตอนมัน
เอาตอนมันเนาะมันจังนัว
เออตอนน้ำน้ำน้ำเนี่ย เอาเลยว่าพริกเนี่ย มันบ่มีผักคาเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ถ้าก็ยังแหงบ่บีไปหามาบางสี่โมง
ใส่เบิดเด้อเนาะ
เออ มา มันสิได้กินอยู่บ่ให้มันแกง
แกงแกง
แกงเองซะพี่น้องเอ้ย
ชิมสิบ่แซ่บพี่น้องเอ้ย
ใส่มึงใส่แล้วบ่น้ำมัน
ใส่แล้ว กะหั่นใส่วงหนึ่งเดียวหน่อยหนึ่ง โถ
มันบ่ได้เค็มดอกอัน
ยังกินบ่ได้
มันบ่ได้เค็ม
ปีใหม่กับอันสาวก้อยไปปากเซเนาะพี่น้องไป ไปหาหมอ หาหมอแขว
เฮาสิแกงซุ่มกันเด้อเด้อตอนแรกนี่เพราะว่า เดี๋ยวบ้านเราสิมากินอยู่ค่ะ
พอดีแกงซุ่มกันเลย ย้อนหมากอันนั้นก็บ่ได้เก็บเนาะ
แกงหน่อไม้สดๆเลยบัดนี้บ่มีอิหยังสมสมปน ใส่นิดหนึ่งบ่ ใส่น้ำตาลพี่น้องจังหน่อยมันก็พดได้นี่ ใส่แป้งนัวอู้ใส่เองบ่ ใส่เองก็ใส่ บ่ฮู้ว่าสิได้มาแล้วบ่ปีใหม่ หน่อไม้บักหลายๆนึงข่อยไปหา
ใส่ทำไมซะเนาะบ่พี่
เอาบ่วงหนึ่งแบบอัน
โอ
เอาอีก
้ ย
เอาอีกผู้ใส่นิดนึงมันสินัวอีสัง ผู้นิดนึงบักอันกระจาดมือเบา จังนั้นก็โพดเด้อพี่น้อง
แกงกินซุ่มกันพี่น้อง
ตอนแรก
โอ้เสียดายแต่มันบ่มีอิหยังหน่อไม้มันก็เป็นตาแซ่บอยู่ค่ะมันหาบ่มีเครื่อง เครื่องเฮา
ใส่เห็ดห้อยก็บ่มีข้าวหน่อย
อืมบ่มีอิหยังพี่น้อง คันมีเห็ดมีผักมีหมากบวบมีโอ้หลายๆอย่าง
จังหน่อยก็โพดได้เพราะว่ามันอันนี้
คือสิแซ่บ
มัน แล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
แล้วแล้วหม้อเราฟดแล้วเนาะ
เอาสิใส่ เอาสิใส่อันนั้น ผักอันนี้
ผักขะแยง
แล้วก็ผักคา
กับผักขาเนาะ
ผักแกงกับผักคา เออน้ำมันก็ยังไข่เนาะมันมีอันนี้ อุ้ยตัวไอ้นี่พี่น้องเอ้ย
มีความเขียวแน่เนาะ
อืม
อันนี้มันบ่มีผักมันก็จะแนวใด
ผักคา เอาสิกิน
ก็จะมีความหอม
เอาสิกินข้าวแรกเลยเด้อพี่น้องเอ้ย กินตะเวนมื้อนี้
โอ้คันมีไข่มดแดงเนาะ
อืม
ใส่จักหน่อย
เบิดแล้วบ่ได้ในตู้เย็นคงนี่
แล้วเอา
อ้า
แล้วถอดใส่ไข่บางเพเบิดแล้ว
พอดบ่ได้บ่
อืม
มึงมึงว่าพอดแล้วบ่อันซั่น
พอแล้ว
อันนี้ผักคา
โอ้อีกจักหน่อย
ป๊าดโคตรตัวเลยมัน
เป็นตาแซ่บเนาะขะย้อนบ่เครื่องบ่หลายพี่น้อง
เออมันหน่อไม้เด้ อืมพอแล้ว มันสิไปตักกิน
ปรุงไว้พี่น้องมัน
ตักเลยกินข้าวแรกเลย
ตักเลยบ่
เออ เดี๋ยวบ้าน
ตักเลยโลด
เปลือกซุปใช่ไหม
ปลาให้อันนั้นน้อยหนึ่ง
ปีใหม่ก็ซอสก้อยบ่
อืม
บ่
ปีใหม่กับอาก้อย
ตักสองถ้วย
ปลาพี่น้อง เป็นตาแซ่บเนาะ
ปาด
ขย้อน บ่มีเครื่องหลายเด้ ไปพี่น้องเดี๋ยวเราไปหากินข้าวกันจ้ะเนาะ
ไป ปาดสิโทรไผเด้เนาะได้กิน โอ้ โง่ โตไปละ
เกือบบ่ได้กินเฮ้ย
เออหมอนี่เฮ้ย
สำบายดีเด้อพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
กินข้าวแลงนำกันเด้
เฮ้ยเดี๋ยวบ้านยังไปเอาอันไหนอยู่พี่น้องเลย
อ
ไปเอาหยัง
อืม
แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้
ยังอยากคมเนาะ เอามาเลย
เอามาก็แซ่บอยู่
ใส่หยังนี่ใส่ปลาบ่
อืม
บ่ได้ใส่หยังนี่เนาะแกงหน่อไม้เนาะ
บ่มีหยัง มีแต่ผักขา จริงเหรอ
แกงดิบด่วน มึงกินข้าวเว้นที่สุดแล้ว
ด่วนบ่นี่ ด่วนบ่นี่
มันกระด่วนแต่สุก
อืม เราใส่ทั้งผักกะแยงใส่ทั้งหัวจิ้งไข่
อืมตัวกินไข่อีใส่
ใส่ทั้งหัว
งับมาลูก
กินบ่เขาใส่ถุงกิน
กินอยู่
เอาอยู่เข้ามา
เอาข้าวหุง
โจ๊กให้มันนิ้วนี่แหละอ่ะโจ๊กให้มันเนี่ยอัน โอ้ย
เอาคือจะมาอดใส่ส่งตัวนี้บ้างหน่อย
เอาบ่ อ่ะอันเอาก่อน
เขาใส่น้ำกันได้บ่
ใส่
เออ วันนี้ใส่หันส่งอ้ายซักให้เด้อเบิดอะ
เอาบ่บ๊อบ
หืม
เอาอยู่บ่
ซักใหม่เบิดอะส่ง
บ่บ่ บ่แมงมาอยู่
หอยอยู่หั่นเด้
ใส่รถมากินหน่อยก่อน
มึงบ้านก็มาอยู่
ไม่ถามเด้อบ่กินบ่
นี่นั่งดู
อืม
ไม่เท่าก้อยข่อยไปใส่ซั่น
เมื่อบักเทะเว้ย
เอาไปปากเซ
ไปเรียนบ่
ไปนอนผุดบ่
ไปนอนบ่
เขามาเขาหากับมามาคำมาดีกว่า
ฮะ
คือบางนาง
ไปเบิ่งหนัง
ฮะ ดอกดินเบิด
บ่แซ่บบ่ อ่า
เจ้ามันฮ้อนเนาะ
อืม แบบได้กินก็ข้าวเจ้า
กินลูกแมลง นั่นตะเวน ต้มไข่เว้นน้อยหน่อยมันไม่ขอ เบิดหรือว่าไข่ตัวกูซื้อมา
บ่เลย มึงไปนี้จากเพื่อนเป็นเดือน บอกว่า
จงไว้พอดีแล้วมันฟักโตเนาะ
อืม
ต้มไว้สามสี่หน่อย
น้องอ้นบ่มีแนวกินนะปิ้งซี้นไปสิปิ้งซี้นให้ แล้วน้อยหากินปิ้งซี้น
จะมันกินต้มปีกปลา บ่อิ่ม
บ่อิ่มดอกสำคัญเนาะ
มันกินน้อยเดียว บ่อิ่มหรอกจำนะ อิ่มอยู่ว่ากินปิ้งปลา
อิ่มเหรอ
อิ่มเลย
มันกินจะเหมือนก็เพราะ
กินหลายพุงสิแตก
กินน้ำหวาน
แม่แล้วจะเอาให้กินเอาบ่
อีตาลไม่ได้กินหลายเลย
กินบ่หลายมันสิแซ่บๆ
ไอ้น้องคือหมดเลยจ้ะ
เสือหันนะ เสือซากก็เอาเอามา ใส่เสือเนี่ยนี่
แล้วยามแบบน้ำปลาครับ
ก็คือใส่เสือเนี่ยนี่
อุ่นใส่ ไปใช้ล่ะ จับกูไม่ได้น้ำปลา
แอบอยู่บ่
นัวอยู่เนาะ
มันหัก
แต่ว่าแมวใหม่แล้วอยากอยากขมเนี่ยยังไง
ใหญ่ได้เนาะ ขมมันแหละเจ๊มันจังแซ่บ
บ่ แซ่บ ผมคือบีงัวใครได้เนาะนี่มันขมจังไดเว้ยขมติดลิ้นไหม
ต้องจุด
คมบ่วะ
ขมอยู่วะ ขมบ่เอ้า
หากินตอนมันบาง
อืมฮะเป็นตอนบางๆสุก
อืมจริงครับวะ
อ่ะ
มาถึงมา
พริกสลด ของดี กินได้ยี่ห้อนี้ได้อยู่เฮือน
ยับเอาไอ้นิ้ว
เฮือนกินแต่พริกสลด
ลองเสียบข้าวหุงก่อน ข้าวหุงกับบ่แม่นฮ้อนบ่
ฮ้อนแต่ว่า
อันนี้เหรอ
มาไม่เนี่ย
ทางคนถอดบางอย่าง
เออบ้าน เอาว่าเขาหุง
อ้าหมอนี่เบื่อเขาเบื่อนะ
จะจะอยากข้าวหุงบ่ จะบ่กินบ่
ๆบ่กิน
มันโตมันใหญ่
ไม่อยาก
มันบ่กินข้าว มันเบื่ออาหาร
ตาคือแดง อันนั้น
เล่นน้ำ เล่นน้ำบ่ มาแต่เล่นน้ำ
ไปกินดินน้ำจนตาแดงเนาะฮะดินเนาะ
ทำนี่ว่าเขาขึ้นเว้นตัวนี้เนาะ
มันเจอกันเลยมันเจอกับสามีละ
ทำนี่แหละ
อาบน้ำอาบน้ำยังขึ้นจน จนเนี่ยบ่เห็น จนมือ
มันเหาะเด้อ
อาบน้ำอยู่พุ่นบ่ตะกี้
เล่นมีผู้หนึ่งลงมาก็เล่นได้จนเขา
อืม
เด่น
อาบน้ำแล้วแล้วก็เขาขึ้นเบิดแล้วก็อยากขึ้นน้ำ
อืม
แล้วก็มีคนลงมาใหม่อีกก็เล่นอยู่หั่น
อืม
มันจะอาบไปขึ้นวิทานะมีคนมาอาบน้ำปะ
อืมลงอีก
นี่แกงดินเจอกัน
ลงอีก
เอาอีก
อืม
ม่วนนะ ตั้งแต่ก็สิขึ้นก็บ่ได้ไผขึ้นก้อนเอียงวะ
อืม
ไผขึ้น
เอามี
ไผขึ้นก้อนแกล้งขี้ดินใส่กัน
แกงขี้ดินด้วยกัน
ก็บ่ยอมขึ้นเนาะยังดงไปด่างตูอยู่
เนาะพี่ว่าบ่แม่นน้ำมีเพื่อนมันบ่
อืม
อืมอ่าเพื่อนบ่มี
มีเด้ตะกี้เฮาหาบเอาเฮา
อืม
บ่
ก็แพงแต่ว่าน้ำอยู่เทิง
เฮาก็บ่มีเพื่อนมีปูมีหยังเนาะ
อืม
โฟมก็มีแต่กี้มันทำบ่อยากขึ้นมันอยากขึ้นแบบตัวสะอาด
เนาะ
แกงดินเจอกันก็ดงไปคือเก่า
ตั้งแต่ก็ถึกตากันเนาะเข้าตาเป็นกระด้านหนึ่งแล้วคุณยินค่ะ
อืม ยังไงสิ
ขอขี้ดินแน่อีกได้บางเทื่อก็ได้
เดี๋ยวน้ำปลากินแล้วเขาหุงมา
อย่ามาเผ็ดหรอ <laughs> เผ็ดเผ็ด โอ้
น้องพี่บ่ อืม
ยังบางก็มีกินสบู่ว่ะ
นะ
ในหัวบ่อดนั่นเด้
อืม
หัวบ่อดอีโด
อืม
มันปากอืม
ว่า
ในหัวบ่อด
แต่ว่า
นี่ว่าบ่โอน
แต่ว่า
กูได้ยินอยู่
จบมึงหันถือปากถือคมมัน
บ่
มันก็สิติดเข้าไป
เรียนจะได้เด้อเนี่ยอะไรฮะ
คืออันไปดินสไลเดอร์ว่าเหมือน
อืม
จะได้เดืออยู่ไส
น้องเฮ้ย
มื้อนี้นี่บ่
มือนั่น
โอ้
ครั้งแรกของมันบ่
อืม
ได้เทื่อแล้ว
ไปเพื่อแล้ว เดี๋ยวคืนท้องเพื่อ
อืม
เราก็อีปานน่ะก่อน ไปผู้เดียวเลยไปก็เปิดท้องคน
เออบุญน้ำตาลเนาะ มันจะบุญบุญบุญ
เอามันไปนะบ่บุญตา
ให้มันได้บุญอาจารย์
ไปหาบ่
มันจะบุญนะสู
ไปก้นน้ำให้เอ๋ยกินนะ น้ำเย็นไป
บุญนาตาล เจ็บมาละ
สารวัตรบ่อยากม่วนแหละเนาะ
อ๋อ
มันดูโพดเนาะ
อืม
อืมมันมันดูฝนมันแต่วงเก่ามันก็จังไดเนาะ
แต่ก็เบื่อเบื่อเด้อยู่ไทยเขาบ่จ้างเด้บ่จ้างซ้ำๆเด้
อืม อันนี้บ่เขาบ่ได้จ้างนะเขาแบบลงหารายได้
เขาบ่ได้จ้าง
ลวกอิหยัง
เขาหารายได้เอง
หนุ่มสารวัตร
แม่นบ่
ลงซ้ำมันได้เทื่อแล้วคนเขาก็เบื่อ
ลวกใหญ่อยู่วะ
บ่ใหญ่นะ วง
กลาง
กลางค่อนข้างสิน้อยครับ
จำลูก อืม
อืม ขอบใจ
อิ่มละ อิ่มละ อยู่ละกินน้ำก่อนเผ็ดขนาด
มื้อนี้สาวปีใหม่กับสาวก้อยบ่อยู่พี่น้อง อิ่มเลยแหละ
งานก็บ่อยู่ แต่คนอิ่ม
มื้อเช้านี้เอิงเวทนี่ก็กินข้าวแล้วเนาะ
อืม
กินปิ้งปลา บาสุกถ่ายคลิป
กินปลาตำบักถั่วของแม่พี่น้อง
ไปพี่น้องเอ้ยแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้แหละเด้อ ขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนพี่น้องฝากเบิ่ง โฆษณาให้น้อยเนาะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย